สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ EP นี้นะคะ เราเดินทางมาจนถึง EP ที่ 7-13 แล้วนะคะเด็กๆ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 รูปสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือ เรื่อง การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะเด็กๆ โดยเราจะอาศัยสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมาช่วยในการหานะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก่อนนะคะเด็กๆ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ สามารถหาได้โดยใช้สูตรของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นั่นก็คือเราใช้สูตรอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สูตรของเขามีอยู่ว่านะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะคะเด็กๆ เรื่องนี้นะคะเราจะใช้สูตรนี้เข้าไปเชื่อมโยงในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม หลายๆเหลี่ยมด้วยกันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ อยากจะให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ วันนี้ คุณครูน้ำอ้อยนะคะ มีคลิปวิดีโอ จาก โปรเจกต์ 14 ของสสวทนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน และอยากจะให้ทุกคนตั้งใจเพื่อจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดแล้วก็การเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ทดลองทำไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะโดยใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีอุปกรณ์มีสื่อมาให้นักเรียนได้ลองเล่นไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะสิ่งที่คุณครูเตรียมมาวันนี้ก็คือ Pattern Box นะคะซึ่งเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่คุณครูนำมาในวันนี้นะคะก็จะมีรูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะเห็นไหมคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีลักษณะเป็นอย่างไรคะด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะรูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็มีลักษณะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันแต่มุมไม่เป็นมุมฉากใช่ไหมคะต่อไปค่ะรูปนี้ คือ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะรูปนี้ล่ะคะ รูปนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมคะวันนี้คุณครู จะพานักเรียนมาหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมเหล่านี้นะคะซึ่งบางรูปนักเรียนอาจจะหาได้ใช่ไหมคะอย่างเช่นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนักเรียนหาได้ไหมคะได้ใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนล่ะคะหาได้ไหมคะได้ใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหาได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะแล้วรูปหกเหลี่ยมล่ะคะ ทำยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะก่อนอื่นนะคะคุณครูอยากรู้ว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและสี่เหลี่ยมคางหมูที่คุณครูนำมาเนี่ยใน Pattern Box เนี่ย มีพื้นที่กันเท่าไหร่นะคะเราจะมาหาพื้นที่กันค่ะเริ่มต้นนะคะโดย คุณครูขออนุญาตนะคะ คุณครูจะนำ Pattern Box นะคะมาเป็นแบบของรูปนะคะเพื่อที่เราจะหาพื้นที่กันเดี๋ยวเราจะวัดขนาดกันด้วยนะคะเริ่มต้นที่รูปแรกกันเลยนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมาดูกันค่ะว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเราจะวาดกันก่อนนะคะเอา Pattern Box นะคะเป็นแบบของรูปนะคะ ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ได้ขนาด และรูปร่างตาม Pattern Box ของเราเลยนะคะต่อไปนะคะคุณครูก็จะใช้ Pattern Box ตัวรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะคะมาเป็นแบบของรูปเพื่อสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะมาดูกันค่ะ
มาวาดเลยวาดเหมือนจริงรอบด้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีเดียวเลย คือไม่ชัดเลย
ค่ะคุณครูก็วาดได้แล้วนะคะได้รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนดังนี้นะคะ ค่ะต่อไปคุณครูก็จะวาดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะคะโดยใช้แพทเทิร์นบล็อกเป็นแบบของรูปค่ะมาดูกันค่ะ
ไปเลยครับ วาดจริงเลย
ค่ะเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูดังนี้นะคะค่ะตอนนี้นะคะคุณครูก็วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและสี่เหลี่ยมคางหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสี่เหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ย มีพื้นที่กันเท่าไหร่นะคะเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปได้อย่างไรนะคะเรามาเริ่มต้นกันที่รูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสก่อนนะคะ มาดูกันค่ะ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะด้านทุกด้านยาว รูปนี้นะคะ ด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันใช่ไหมคะมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะมาดูกันค่ะว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้ อันดับแรกนะคะมุมทุกมุมเป็นมุมฉากไหมคะ ฉากไหมคะ ฉากนะคะ ฉากนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมา ดูว่าแต่ละด้านยาวเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่คะเนี่ย 2.5 ใช่ไหมคะ ได้ไหม ค่ะ ด้านนี้ยาว 2.5 ซม.นะคะงั้นด้านนี้ล่ะคะก็ 2.5 ด้านนี้ก็ 2.5 ด้านนี้ก็ 2.5 ใช่ไหมคะ พื้นที่ล่ะคะเราจะหาพื้นที่ได้อย่างไรก็นำความยาวด้านใช่ไหมคะคูณกันเป็นด้านคูณด้านใช่ไหมคะ รูปนี้จะมีพื้นที่เท่าไหร่คะ
แหว่ง
พื้นที่ใช่ไหมคะก็คือ 2.5 คูณ 2.5 ใช่ไหมคะเท่ากับเท่าไหร่คะ 6.25 ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ ค่ะแล้ว รูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนล่ะคะ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้เป็นอย่างไรคะด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมคะ เราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้เนี่ยเราจะต้องทราบอะไรบ้างคะทราบความยาวของฐานและความสูงใช่ไหมคะความยาวของฐานก็คือความยาวด้านถูกไหมคะมาดูกันค่ะว่า ด้านของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนของเรายาวเท่าไหร่คะ 2.5 ใช่ไหมคะ 2.5 เซนติเมตรใช่ไหมคะทุกด้านยาว 2.5 เซนติเมตรดังนั้นพื้นที่ เราหาได้ยังคะ ยังสิ่งที่เราจะต้องหาคือ ระยะห่างใช่ไหมคะก็คือความสูงใช่ไหมคะดูว่าระยะห่างถ้าคุณครูกำหนดให้ด้านล่างเป็นฐานใช่ไหมคะคุณครูก็ต้องหาว่าระยะห่างระหว่างด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนกับด้านล่างห่างกันเท่าใดใช่ไหมคะ ทำยังไงคะคุณครูก็ใช้วิธีการ สร้างใช่ไหมคะสร้างอะไรคะสร้างเส้นตั้งฉากใช่ไหมคะ คุณครูจะสร้างเส้นตั้งฉากนะคะ ฉากแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาหาว่าเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ยาวเท่าไหร่คะเนี่ยมาดูกันค่ะว่าเส้นนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ เส้นนี้ยาว 2.2 นะคะ 2.2 เซนติเมตรนะคะดังนั้นพื้นที่หาได้ยังคะได้แล้วใช่ไหมคะพื้นที่เท่าไหร่คะ ก็คือนำความสูงคูณกับความยาวของฐานใช่ไหมคะได้เป็น 2.2 คูณ 2.5 ใช่ไหมคะเท่ากับเท่าไหร่คะ 5.5 ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ ได้แล้วแล้วสี่เหลี่ยมคางหมูล่ะคะเราจะหาพื้นที่ได้อย่างไร อันดับแรกเราก็ต้องหาอะไรคะ หาก่อนว่าสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยใช่ไหมคะโดยปกติเราหายังไงนะต่อสี่เหลี่ยมคางหมูให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะแล้วหาว่า ความยาวของฐานก็คือด้านคู่ขนานใช่ไหมคะด้านนี้กับด้านนี้ใช่ไหมคะความยาวของฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วก็ต้องหาความสูงใช่ไหมคะมาดูกันค่ะด้านนี้ยาวเท่าไหร่คะ 2.5 ต่อไปนะคะ เราก็จะมาวัดความยาวของด้านนี้กันนะคะ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่คะนักเรียน ด้านนี้ยาว 5 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ เราจะต่อไปนะคะ เราจะหาพื้นที่ เราต้องทราบอะไรอีกคะ เราก็ต้องทราบความสูงใช่ไหมคะ ความสูงหายังไงคะ คุณครูก็ลากเส้นตั้งฉากค่ะ ระหว่าง หาระยะห่างระหว่าง ส่วนของเส้นตรงที่ขนานกันใช่ไหมคะ ก็คือเส้นด้านบนกับเส้นด้านล่างนะคะ คุณครูก็สร้างเส้นตั้งฉากก่อนนะคะนักเรียน คุณครูได้เส้นตั้งฉากแล้วค่ะ เส้นนี้นะคะ มาดูความยาวกันค่ะ ว่าส่วนของเส้นตรงนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ ยาว 2.2 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ เมื่อเราวัดได้แล้วใช่ไหมคะว่าเส้นตั้งฉากยาวเท่าไหร่ ทีนี้เราจะหาพื้นที่ได้หรือยังคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ เราสามารถหาได้ยังไงนะคะ ก็คือถ้าเรานำรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีขนาดและรูปร่างเท่ากันมาต่อกันใช่ไหมคะ ให้กลายเป็นรูปอะไรคะ ให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานถูกไหมคะ เราก็เลยได้ว่า พื้นที่นะคะเท่ากับเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะ คูณกับความสูงใช่ไหมคะ สูงเท่าไหร่คะ 2.2 ใช่ไหมคะ คูณกับ ความยาวใช่ไหมคะ ความยาวของด้านฐานใช่ไหมคะ ก็คือยาวเท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก็คือนำความยาวด้านนี้รวมกับด้านนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ 2.5 บวกกับ 5 ใช่ไหมคะ ได้พื้นที่เท่าไหร่คะ นักเรียนกดเครื่องคิดเลขไปพร้อมๆกับคุณครูได้นะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ 8.25 ใช่ไหมคะ หน่วยเป็น ตาราง เซนติเมตรนะคะ ตอนนี้เราก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แล้วใช่ไหมคะ รูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนได้แล้ว และรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ถ้าเกิดเราจะหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมนี้ รูปนี้นะคะ เราจะหาได้อย่างไร เมื่อกี้เรารู้ว่าเรารู้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เรารู้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน และเราก็รู้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ เราจะเอามาใช้หาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมได้ไหม คุณครูก็ลองเอารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาดูวางทับดูสิเราจะเอามุมไหน แล้วมันจะวางได้เท่าไหร่นะ นี่ได้ไหมคะมาอีก ไม่ได้ เปลี่ยนใหม่นะ งั้น สี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ได้ขอลองเป็นสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนบ้างลองวางดูก่อนนะคะได้หรือเปล่า ขอบแนบกันได้พอดีเลย หยิบมาอีกได้ไหมคะ ได้ขอบแนบพอดีเลยใช่ไหมคะ หยิบมาอีกรูปหนึ่ง ได้ไหมคะ ได้พอดีเลยก็แสดงว่า ถ้าคุณครูต้องการหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมคุณครูก็อาจจะหาได้จาก นำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน3รูปใช่ไหมคะนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน3รูปมารวมกันก็ได้ใช่ไหมคะ งั้น ถ้าไม่ใช้รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคุณครูใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยม คางหมูได้ไหมคะ ลองมาดูกันค่ะว่าถ้าเราจะหาโดยใช้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้ไหมเราก็ลองเอารูปสี่เหลี่ยมคางหมูวางนะคะ1รูป ได้แนบพอดีเลย รูปที่2ค่ะ เอามาต่อเลยชิ้นที่2กี่รูปคะ2รูปใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้งั้นเราก็สามารถหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมจากรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้ใช่ไหมคะโดยนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู2รูปมารวมกันก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมพอดีเลยใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเป็นรูปอื่นบ้างล่ะคะ ถ้าอยากหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยม2รูปทำยังไงคะหกเหลี่ยม2รูป หกเหลี่ยม2รูปเราจะทำยังไงคะ ก็หาได้จากพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจำนวนกี่รูปคะ จำนวน6รูปหรือเราจะหาได้จากรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะจำนวนกี่รูปคะ4รูปก็ได้ใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนลองสร้างดูค่ะสร้างรูป เลขาคณิตที่สร้างจาก pattern block แล้วลองหาพื้นที่ดูว่า รูปที่เรียนสร้างมีพื้นที่เท่าไหร่โดยใช้ความรู้ที่นักเรียนรู้ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีพื้นที่เท่าไหร่และสี่เหลี่ยมคางหมูมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะนักเรียนสามารถหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมจาก Pattern Box ได้แล้วใช่ไหมคะรู้ว่าจะหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนั้นได้อย่างไรโดยการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะที่ประกอบเป็นรูปหลายเหลี่ยมนั้นถูกไหมคะหรือรูปเรขาคณิตที่แตกต่างออกไปใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะคุณครูก็มีสถานการณ์อยากให้นักเรียนลองหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะมาดูกันค่ะ ค่ะคุณครูอยากให้นักเรียนลองหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมนี้นะคะว่านักเรียนจะหาได้อย่างไรซึ่งในรูปนี้เนี่ยคุณครูสร้างรูปหกเหลี่ยมมาจากรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน3รูปนะคะโดยที่บอกความยาวของด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและบอกความสูงของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมาเรียบร้อยเลยนะคะ นักเรียนจะหาพื้นที่นี้ได้อย่างไรใครจะเป็นคนบอกคุณครูได้คะ
หนูค่ะ
น้องออมสินล่ะคะน้องออมสินหายังไงคะเพราะคุณครูบอกข้อมูลไปเยอะเลย ไหนมาดูกันค่ะ
หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ละรูป แล้วนำมารวมกันค่ะ
ใช่ค่ะน้องออมสินเราก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ละรูปใช่ไหมคะแล้วนำมารวมกันมีกี่รูปคะ3รูปแล้วนำมารวมกันนักเรียนลองหาพื้นที่ดูค่ะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเสร็จแล้วก็ นำทั้ง3รูปมารวมกันนะคะในระหว่างนี้กดพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยร่วมกันค่ะ นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้น้องออมสินนะคะเฉลยให้เพื่อนๆดูค่ะทำยังไงคะน้องออมสินมาดูกันค่ะ
พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับ ความสูง คูณ ความยาวของฐาน เท่ากับ 3.46 คูณ 4 ตารางเมตร เท่ากับ 13.84 ตารางเมตร ดังนั้น รูปหกเหลี่ยมมีพื้นที่ 3 คูณ 13.84 เท่ากับ 41.52 ตารางเมตรค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องออมสินรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ละรูปใช่ไหมคะมีพื้นที่เท่าไหร่คะ 13.84 ตารางเมตรใช่ไหมคะ มีกี่รูปคะที่ประกอบเป็นรูปหกเหลี่ยมมีอยู่3รูปใช่ไหมคะก็คือ3คูณ 13.84 ก็เท่ากับ 41.52 ตารางเมตรนั่นเองนะคะทีนี้ มีอีกข้อนึงค่ะคุณครูอยากให้นักเรียนลองหาส่วนที่ระบายสีค่ะ ระบายทั้ง3สีเลยนะคะ ว่าส่วนที่ระบายสีของคุณครูเนี่ยทั้ง3สีเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ นักเรียนจะหาได้อย่างไร ใครจะเป็นคนมาบอกคุณครูได้บ้างคะ
ผมขอตอบครับ
น้องขุนล่ะคะ น้องขุนจะบอกคุณครูใช่ไหมคะ น้องขุนทำยังไงคะ มองภาพนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือรูปเลขาคณิตชนิดใดบ้างคะ
หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูปแล้วนำมารวมกันครับ
เก่งมากเลยค่ะ น้องขุนบอกว่า ส่วนที่ระบายสีแต่ละรูปใช่ไหมคะ เป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะ ก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูป แล้วนำมารวมกัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองหาดูค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยร่วมกันนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำยังไงคะข้อนี้ ใครจะเป็นคนเฉลยดีคะเมื่อกี้น้องขุนบอกวิธีคิดมาใช่ไหมคะ คุณครูก็อยากดูวิธีคิดคำนวณของน้องขุนว่าเป็นยังไงบ้าง ไหนลองแสดงให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะน้องขุน น้องขุนทำยังไงคะ ลองดูค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูปมีความสูง 13 เมตร มีความยาวของฐาน 30 บวก 15 เท่ากับ 45 เมตร รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ละรูปมีพื้นที่ 13 คูณ 45 เท่ากับ 585 ตารางเมตร รูปนี้ประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจำนวน 3 รูป ดังนั้นส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่ 3 คูณ 585 เท่ากับ 1,755 ตารางเมตรครับ
เก่งมากเลยค่ะน้องขุน น้องขุนบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานทั้ง3รูปเท่ากันใช่ไหมคะ มีขนาดและรูปร่างเท่ากันเลยใช่ไหมคะ แล้วคำนวณหาแต่ละรูปได้เท่าไหร่คะ แต่ละรูปมีพื้นที่ 585 ตารางเมตรใช่ไหมคะ แล้วทั้ง3รูปล่ะคะ ทั้ง3รูปก็คือส่วนที่ระบายสีรวมกันได้ 1,755 ตารางเมตร เก่งมากเลยค่ะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านได้คำตอบตรงกันกับที่น้องขุนคิดกันไหมคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูน้ำอ้อยได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ สนุกใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอที่คุณครูน้ำอ้อยนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ นั่นก็คือ การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ อาจแบ่งรูปหลายเหลี่ยมนั้นให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ โดยเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูป แล้วนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดมารวมกันนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าใคร ยังสับสนอยู่นะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอซ้ำได้นะคะ ในกระบวนการและขั้นตอนการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะเด็กๆ ค่ะและหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ หนูสามารถ เปิด หรือศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มที่2นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือของสสวท.ได้นะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นหนังสือที่คุณครูน้ำอ้อยนะคะ ใช้สอนทั้งนักเรียนที่เรียนออนไซต์และนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ ขออภัยค่ะ กับหรือนักเรียนที่เรียน on demand นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยนะคะ ก็ต้องขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ